ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับหมัดมังกรนะครับหมัดทะลวงสวรรค์นะครับเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับโคตรเท่เลยโอ้โหสวยสุดๆนะครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับก็น้องๆคนไหนที่กำลังมองหาเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับบริการเติมเกมออนไลน์นะครับบัตรเติมเงินสุ่มของรางวัลนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเติมเกมออนไลน์นะครับพี่แนะนำในส่วนของเว็บนี้นะครับเว็บ Younggame นะครับสำหรับขั้นตอนสมัครสมาชิกนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ง่ายๆแบบนี้นะครับจากนั้นเลือกสุ่มของรางวัลมีในส่วนของสุ่มเพชรฟรีไฟไอเทม rare แล้วก็ในส่วนของสุ่มบัตรกรีน่าเชลนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับน้องๆมาที่เติมเงินกันก่อนนะครับก็สำหรับช่องทางการชำระเงินนะครับมีได้ถึง 5 รูปแบบเลยนะครับก็เดี๋ยวครั้งนี้พี่จะเลือกเป็นในส่วนของ Wallet Gift หรือว่า True Wallet อังเปานะครับก็สำหรับขั้นตอนการเติมนะครับมีบอกอย่างละเอียดเลยนะครับหรือว่าน้องคนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถเติมได้พร้อมพี่ตอนนี้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็เข้าไปที่แอป Wallet ของเรานะครับเลื่อนหาในส่วนของส่งซองของขวัญนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับกดเข้าไปนะครับกรอกจำนวนเงินนะครับที่เราต้องการเติมนะครับในการสุ่มของครั้งนี้นะครับของพี่ก็ประมาณ120 บาทนะครับแล้วก็กดนี้นะครับแบ่งจำนวนให้เท่ากันนะครับกรอกจำนวนคนที่ต้องการรับของนะครับเพียงแค่1คนนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องข้างล่างนะครับสามารถใส่อะไรก็ได้นะครับจากนั้นนะครับเรากดปุ่มสีส้มๆนะครับสร้างซองนะครับนี่นะครับสำเร็จนะครับกดตกลงนะครับจากนั้นเรากดคัดลอกลิงก์อันนี้นะครับกดคัดลอกแล้วก็มาวางตรงช่องในเว็บนะครับนี่นะครับกดยืนยันการทำรายการนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับรอให้เครดิตเข้ามานะครับก็เข้ามาแล้วนะครับ120 เครดิตนะครับรวมกับของเก่าอีก3เครดิตนะครับก็จากนั้นนะครับเราไปที่สุ่มของรางวัลนะครับไปสุ่มของรางวัลกันนะครับก็ในส่วนของเว็บพี่จะสุ่มนะครับใช้1ครั้งนะครับในราคา10เครดิตนะครับ เรียบร้อยนะครับครั้งแรกเราได้มา68เพชรนะครับหรือว่า68 diamond นะครับเราไปสุ่มครั้งต่อไปกันเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับก็วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับเว็บที่จดทะเบียนนะครับมีโอกาสมากนะครับที่จะได้ในส่วนของของรางวัลนะครับนี่นะครับได้มีแล้วนะครับ68เพชรนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปสุ่มกันต่อนะครับใช้ครั้งละ10เครดิตนะครับก็ถ้าได้รางวัลใหญ่นะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับน้องๆ ก็ครั้งต่อไปนะครับไม่ได้ของรางวัลนะครับก็แนะนำให้มาสุ่มนะครับในส่วนของรางวัลใหญ่มีในส่วนของท่าปักธงด้วยนะครับก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเครดิตจะหมดนะครับพี่ก็สุ่มมาหลายครั้งแล้วนะครับตอนนี้เหลือ53เครดิตนะครับก็ยังไม่ได้นะครับก็ย้ำกันอีกทีนะครับในการสุ่มในเว็บนะครับมีทั้งโอกาสได้นะครับแล้วก็โอกาสที่น้องจะไม่ได้ในส่วนของเพชรนะครับดูคลิปนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจของน้องๆนะครับก็นี่นะครับถ้าน้องดวงดีนะครับ3,697 diamond นะครับก็แบบนี้นะครับในการสุ่มเว็บนะครับก็ได้ให้พี่แนะนำนะครับพี่แนะนำเว็บ Younggame นะครับเป็นเว็บที่จดทะเบียนนะครับแล้วก็ถูกกฎหมายนะครับนี่นะครับมีได้บ้างแล้วก็ไม่ได้บ้างนะครับก็ในส่วนของของรางวัลนะครับนี่นะครับเข้าตัวเลยนะครับเด้งแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็แนะนำนะครับสำหรับเว็บเติมเกมนะครับเว็บ Younggame นะครับเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับน้องๆ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนไปดูคลิปนะครับก็มีใบกรีน่ามาแจกให้กับน้องๆนะครับนี่นะครับใบกรีน่ามูลค่า 20 บาทนะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของใบกรีน่าฟรีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของบัตรกรีน่าฟรีๆแบบนี้นะครับแจกทุกคลิปเลยนะครับก็เราไปดูในส่วนของกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาก่อนนะครับเป็นในส่วนของกิจกรรม Top Up นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับในส่วนของกระเป๋านะครับกระเป๋าจตุรเทพนะครับเติมครบ199 บาทนะครับไม่ใช่นะครับเติมครบ199 เพชรนะครับรับในส่วนของกระเป๋า4เทพนะครับหรือว่า4จตุรเทพนะครับเป็นในส่วนของกระเป๋าชิ้นนี้เลยนะครับมังกรดราก้อนนะครับในส่วนของเต่านะครับเสือแล้วก็ในส่วนของฟีนิกซ์นะครับรวมกันนะครับเป็นกระเป๋าใบนี้นะครับ นี่นะครับก็เติมครบ199 เพชรนะครับก็ประมาณ60 บาทนะครับจะได้รับในส่วนของกระเป๋าชิ้นนี้ไปเลยนะครับเลเวล1นะครับนี่สวมใส่เลเวล2นะครับเลเวล3นะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็การกดใส่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเลเวล1นะครับเลเวล2ก็ประมาณนี้นะครับ เลเวล3ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับนี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็เป็นในส่วนของกิจกรรม Top Up นะครับน้องๆก็มาจัดกันได้นะครับเราข้ามไปดูในส่วนของกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับน้องๆก็ในส่วนของหมัดมังกรฟ้านะครับอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับระยะเวลาก็ 7 วันนะครับนี่นะครับจะเป็นในส่วนของ หมัดมังกรนะครับน้องๆนี่นะครับโอ้โหสะสมครบ5โทเค็นนะครับและในส่วนของหมัด ทะลวงสวรรค์นะครับหรือว่าหมัดมังกรฟ้านะครับนี่นะครับ โอ้โหโคตรสวยนะครับพี่ว่าเป็น อีกหนึ่งหมัดนะครับที่มีเอฟเฟกต์ที่สวยนะครับก็ใช้ในการแลกโทเค็นนะครับ5โทเค็นแลกในส่วนของหมัดอันนี้นะครับน้องๆก็โอเคครับไม่พูดมากนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดูเลยนะครับในงบ 8,334 เพชรนะครับเรียบร้อยนะครับใน ครั้งแรกนะครับได้มา1โทเค็นนะครับโทเค็นมังกรฟ้านะครับ ได้มาแล้วนะครับ ครั้งที่2ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะกดสุ่มรัวๆเลยนะครับน้องๆนี่ครับได้มาอีก1โทเค็นนะครับเอ้ยเอาว่ะ ยังไม่ออกนะครับได้ในส่วนของ skin ปืนนะครับครั้งที่5นะครับยังไม่ได้นะครับได้ในส่วนของท่าเต้นนะครับน้องๆยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกนะครับได้มา2โทเค็นนะครับได้มา3โทเค็นแล้วนะครับตอนนี้ได้มา3โทเค็นนะครับขาดอีกแค่2โทเค็นนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยนะครับอีกแค่2โทเค็นนะครับว่ามันจะออกยากหรือออกง่ายนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะกดสุ่มเรื่อยๆเลยนะครับ ได้ในส่วนของ skin สัตว์เลี้ยงนะครับน้ำแข็ง ก็น้องๆอย่าลืมไปย่อยนะครับสามารถย่อยได้นะครับเดี๋ยวพี่จะย่อยให้ดูนะครับก็ในส่วนตัวก็จะเอาบัตรพวกนี้นะครับเก็บใส่กระเป๋านะครับแล้วก็จะเอา พวกที่เหลือนะครับย่อย แล้วก็สุ่มใหม่นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปย่อยกันเลยนะครับ ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยยังนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ออกนะครับโหถือว่าออกยากเหมือนกันนะครับโทเค็นที่4และโทเค็นที่5นะครับออกยากแน่นอนนะครับน้องๆ โอเคครับเดี๋ยวเราสุ่มกันต่อเลยนะครับไม่ออกสักทีนะครับโทเค็นอันที่4นะครับได้มาแล้วนะครับโทเค็นอันที่4นะครับ เหลืออีกแค่1โทเค็นเท่านั้นนะครับเหลืออีกแค่1โทเค็นเท่านั้นนะครับ ก็หมดไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้หมดไปเยอะแล้วนะครับ1,000 กว่าเพชรแล้วนะครับ ก็หวังว่าในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับน่าจะหมดไม่เยอะนะครับ ยังนะครับยังไม่ออกนะครับโอ้โหอันสุดท้ายออกยากมากๆนะครับ เดี๋ยวสุ่มกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวสุ่มกันเรื่อยๆเลยนะครับGM อีกแค่1โทเค็นนะครับ กดย่อยเลยนะครับ ยังไม่ออกนะครับ เรียบร้อยยังไม่ออกนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวสุ่มกันต่อนะครับอีก1โทเค็นเท่านั้นนะครับน้องๆโอ้โหออกยากมากๆยังไม่ออกนะครับหมดประมาณ 2,000 กว่าเพชรแล้วนะครับ โอ้โห โทเค็นสุดท้ายออกยากมากๆนะครับ ย่อยกันต่อเลยนะครับ ยังไม่ออกนะครับ โอ้โหกิจกรรมนี้เอาเรื่องอยู่นะครับ ได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะครับอีกนิดเดียว โอ้โหยังไม่ออกนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับได้มาแล้วนะครับสำหรับโทเค็นสุดท้ายนะครับโอ้โห กิจกรรมนี้นะครับพี่เหลือ5934โอเคครับกิจกรรมนี้นะครับพี่หมดไปประมาณ 2,400 diamond นะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของหมัดมังกรฟ้าอันนี้นะครับมาจัดกันได้นะครับ 2,400 diamond นะครับ ก็แพงอยู่นะครับ 2,400 นะครับตกเป็นเงินไทยประมาณ 1,000 กว่าบาทเลยนะครับโอ้โห ก็นี่นะครับ 2,400 diamond นะครับน้องๆก็มาจัดกันได้นะครับสำหรับหมัดมังกรฟ้าชิ้นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเอฟเฟกต์กันก่อนนะครับ เอฟเฟกต์อยู่ที่อาวุธนะครับอยู่ที่เข้าผิด <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ อยู่ที่อาวุธนะครับนี่อยู่ที่อาวุธนะครับแล้วก็ first นะครับนี่นะครับหมัดมังกรฟ้าของเรานะครับสามารถแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับน้องๆก็ฝากน้องๆนะครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแจกเพชรทุกคลิปนะครับนี่นะครับหมัดมังกรฟ้านะครับก็ในส่วนของกิจกรรมก็เป็นประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Texas Pokerroyal นะครับเป็นแอปเล่นเกมนะครับที่ได้เงินจริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแลกชิปให้น้องๆดูนะครับนี่นะครับ1ล้านชิปนะครับเท่ากับ100บาทนะครับส่ง ID โอเคนี่ครับก็น้องๆก็ไปที่เหรียญนะครับซื้อขายชิปนะครับก็กดไปเลยครับอันหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นประวัติที่พี่แลกนะครับวันที่26วันที่28นะครับน้องๆก็แคปภาพนะครับแล้วก็ทักไลน์ไปเลยนะครับเมื่อเราแลกเสร็จนะครับนี่นะครับประวัตินะครับมันได้เยอะมากนะครับพี่ก็เลยมาแนะนำนะครับพี่แลกไป3ครั้งนะครับอันนี้เป็นครั้งที่3นะครับนี่นะครับประวัติของพี่นะครับแลกครั้งละล้านชิปล้านชิปนะครับได้300บาทน้องก็กรอกข้อมูลตามที่เขาบอกนะครับนี่นะครับเมื่อกรอกเสร็จเขาก็โอนมาเลยนะครับโคตรไวครับน้องๆก็ถ้าน้องๆใส่โค้ดนี้นะครับ50043722นะครับน้องๆจะได้ฟรีนะครับ100,000ชิปนะครับเพื่อเอาไปแลกในส่วนของเงินสดๆนะครับก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับน้องๆคนไหนที่อยากโหลดนะครับก็สามารถโหลดได้เลยนะครับก็ย้ำกันอีกทีนะครับแอปเล่นเกมนี้ไม่ใช่เว็บการพนันนะครับ